ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ใน Facebook ของเรากันนั่นเองเรามา search คำว่า KMT Social กันนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย จากนั้นก็ให้มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social นั่นเองนะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ Facebook ของเรากันได้เลย จากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะเราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเมื่อเราเลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มแชร์ได้แล้วนะคะ ก็ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์ของเรากันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ให้เราทำการกดสั่งซื้อกันไปได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Facebook ของเรากัน จากนั้นให้เรามา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดแชร์กันได้เลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาลองสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ และถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ